สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวหวานปากแดงจะพาทำเมนูผัดกะเพราวุ้นเส้นหมูสับจ้า นี้เมนูนี้น่าทานมากๆเลย ก่อนอื่นนะจ๊ะเราก็เตรียมโขลกพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ โขลกให้ละเอียดแล้วก็ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆเลย เมนูต้องทำให้เผ็ดร้อนอร่อยค่ะเมนูนี้ ผัดเราเบื่อเดิมๆกับผัดกะเพราใช่ไหมคะ เพิ่มวุ้นเส้นเข้าไปเมนูนี้ก็อร่อยจริงๆนะคะทุกคน ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลย สวัสดีทำแล้วอร่อยจริงๆค่ะ พอโขลกพริกเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะทุกคนเราก็มาตั้งหม้อกระทะของเราเลย ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกนั้นนะคะ ใส่ลงไปเจียวให้หอมๆเลย กลิ่นนี้จะหอมพุ่งขึ้นมาเลยค่ะ พอเจียวกระเทียมกับพริกเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน จากนั้นก็ใส่หมูสับของเราลงไปเลยนะ แล้วก็ค่อยเจียวไฟอ่อนๆไปนะคะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ แบบนี้ก็พอจะได้แล้วค่ะ หมูสับ แต่ถ้าใครไม่มีหมูสับจะใส่เป็นไก่ชิ้นไก่สับก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่อยากใส่เป็นหมูสับ แล้วก็ใส่เป็นแบบหมูชิ้นอย่างนี้ก็ได้ค่ะทุกคน อันนี้เปลี่ยนกันไปได้เลยนะ ผัดหมูให้เรียบร้อยนะคะ ให้มันสุก พอหมูสับของเราสุกเรียบร้อยนะคะ เราก็ค่อยปรุงรสค่ะ ผัดกะเพรานี้นะคะ ก็เหมือนผัดกะเพราทั่วไปเลย แต่แค่เพิ่มวุ้นเส้นเข้าไปค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ต้องลองทำทานกันได้เลยนะ ถ้าใครเบื่อผัดกะเพราเดิมๆ แล้วก็ทำแบบนี้ได้ จากนั้นนะคะ เรามาปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายจ้ะ จากนั้นนะ เราก็ใส่ซอสฝาเขียวไปเลยจ้า แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจ้ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วยนะคะ เพื่อสีสันของเราจะได้มีสีออกเข้มข้นน่าทานรับประทานมากๆเลย ใส่ลงไปสักนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คนส่วนผสมคลุกเข้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หมูของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนเครื่องปรุงของเราให้เข้ากันเข้าไปในซึมซับเข้าไปในหมูของเรานะคะ พอเราคนพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ค่อยใส่วุ้นเส้นลงไป แค่ผัดกะเพราหมูสับธรรมดาก็อร่อยแล้ว ยิ่งเพิ่มวุ้นเส้นเข้าไปอร่อยมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมาแล้วนะ นี่จ๋าวุ้นเส้น วุ้นเส้นเรานี่จะตัด เส้นก็ได้นะคะ ตัดเส้นให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำค่ะ แล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะทุกคน คนไปจนวุ้นเส้นของเรานี่สุกนะคะ ถ้าสุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ ใบกะเพราของเราลงไปค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากเลยดูสิคะ น่าทานมากๆเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยจริงๆค่ะ แต่ถ้าใครจะทำให้ลูกเด็กๆทานนะคะ ไม่ต้องทำเผ็ดก็ได้เมนูนี้ แต่ถ้าใครชอบแบบรสชาติเผ็ดร้อนหน่อยก็ผัดกะเพราใส่ไปเยอะๆ ยิ่งเผ็ดร้อนยิ่งอร่อย สาวหวานชอบจริงๆ นี่สุกเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน น่าทานไหมเอ่ย <laughs> แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เราต้องใส่พระเอกของเรานะ พระเอกของเราคือใบกะเพราจ้า สวรรค์จะชอบใส่ใบกะเพราเยอะหน่อยเนาะ จะได้กลิ่นหอมๆยั่วๆนะคะ นี่จ้า ใส่ลงไป ของเราก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็แค่ ผัดค่ะ ผัดใบกะเพราของเราให้กลิ่นหอมใบกะเพราให้ทั่วหมูสับแล้วก็วุ้นเส้นของเราค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะทุกคน ทำง่ายไหมคะ เหมือนผัดกะเพราทั่วไปแต่เพิ่มวุ้นเส้นค่ะ อร่อยนะคะเมนูนี้ ลองทำทานเองถ้าใครเบื่อผัดกะเพราธรรมดานะคะ เพิ่มไข่ดาวไข่เจียวของเราทานกับข้าวสวย แล้วก็น้ำพริกน้ำปลาแบบนี้นะคะ เข้ากันเลยอร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆค่ะทุกคน กลิ่นหอมกันไหมคะ มาทานข้าวกับสาวหวานนะคะ ผัดกะเพราหมูสับวุ้นเส้น อร่อยเมนูนี้ยกนิ้วให้เลยค่ะ กลิ่นหอมไหมคะทุกคน ค่อยๆผัดคนไปไฟเบาๆนะคะ ไม่ต้องไฟแรงค่ะ ค่อยๆผัดนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟใส่จาน อร่อยจริงๆนะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวหวานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป